สวัสดีค่ะ อยู่กับนันจังอีกแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่สวนของ tepthida sairung นะคะจริงตอนนี้เราก็อยู่กันที่ดอกดาวเรือง ดอกดาวเรืองสวยงามมากๆ เยอะมากๆเลยนะคะ วันนี้เราก็จะมาอัดวิดีโอเกี่ยวกับชมสวนอีกแล้วนะคะ ก็ไม่มีอะไรหรอกค่ะ ก็สวนเราเหมือนเดิม ดอกไม้ขึ้นเองนะคะ ตรงนี้คือเราไม่ได้ปลูกตรงนี้นะคะ แล้วมันขึ้นเองค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราไป ดูที่นันจังปลูกใหม่ดีกว่า มันอยู่ตรงนู้นนะคะ ไปค่ะ อ่านี่เราจะเริ่มกันจากตรงนี้เลยนะคะ ตรงนี้นะคะคือข้าวโพดนะคะ นันจังได้ทำการปลูกข้าวโพดนะคะ นี่ก็จะมีข้าวโพดข้าวเหนียว แล้วก็มีข้าวโพดสีเหลืองด้วยนะคะ <laughs> มีแมวด้วย นี่นะคะเป็นข้าวโพดที่ปลูกเอง สวยงาม โตแล้วนะคะ นี่นะคะ แล้วก็ตรงนู้นเราก็จะปลูกเป็นแตงกวา เป็นน้ำเต้า มีถั่วด้วย มีมะระ มีบวบ มีเยอะแยะเลยนะคะ ตรงนี้ นี่เราปลูกข้าวโพดทั้งหมดห้าแถว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ยาวไปถึงนู่นเลยนะคะ นี่ ค่ะก็ที่ตรงนี้นะคะที่เราตัดสินใจปลูกพืชผักสวนครัวเพิ่มนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ที่บ้านของนันจังนะคะ ที่แพร่เป็นหน้าฝนตกมาหลายวันแล้วนะคะ ก็เลยตัดสินใจปลูกเพราะว่าดินมันชุ่มชื้นมากๆ เขียวขจีมากๆตอนนี้ที่บ้านนันจังนะคะ นี่นะคะก็ปลูกไว้เยอะแยะเลยเนาะก็เดี๋ยวเราก็ต้องมารอดูกันนะคะว่ามันจะเติบโตแค่ไหน มันจะให้ผลผลิตเราเยอะมากแค่ไหนนะคะ นี่ช่วงนี้ก็เป็นหน้าฝนแต่ตอนนี้แดดเปรี้ยงมากเลย เรามาตากแดดยามเช้าอันสดใสนะคะเฟชีกับน้องแมวหนึ่งตัว เห็นไหมอ่ะ เห็นแมวไหมอ่ะ นะคะ ก็ บ้านนันจังเป็นสวนสัตว์นะคะ มีสัตว์เยอะมาก มีแมว มีหมา มีเต่า โอ้ใช่ ล่าสุดเจอเต่านะคะ ไม่รู้ว่ามันคือเต่าหรือตะภาพน้ำ ใช่ มีเต่า มีเอ่อ มีแมลง มีกิ้งกือ กิ้งก่า ไส้เดือน โอ้โห เต็มไปหมดเลยนะคะ ค่ะ แล้วก็ช่วงนี้เนี่ยมีน้ำเหมืองไหลผ่านทางบ้านของนันจังด้วยนะคะ เราก็จะทำการตักน้ำที่น้ำเหมืองนะคะ ขึ้นมาลดแปลงพืชผักสวนครัวของเรานั่นเองค่ะ ใช่เพราะตอนนี้เขียวขจีมากๆเลยเห็นไหมอ๋อใช่ตอนนี้เขาปลูกนาด้วยนะคะ ปลูกข้าวเหนียว ก็จะมีน้ำในเหมืองใหญ่ตรงนู้นแล้วก็มีเหมืองเล็ก ที่ผ่านตรงในบ้านที่ผ่านในบ้านของนันจังนะคะ ขออภัยค่ะเขียวขจีไปหมดเลยสำหรับวันนี้นะคะ ก็มีประมาณนี้ละค่ะ ชีวิตนันจังก็ไม่ค่อยมีอะไรมากนะคะ ตื่นเช้ามาเดินเล่นออกกำลังกายสู่ธรรมชาติตอนเช้ารดน้ำต้นไม้ ปลูกต้นไม้นะคะ ก็อยู่กับธรรมชาติก็เป็นอะไรที่สดชื่นร่มรื่นใจดีนะคะ ก็นี่ก็เป็นศาลาพักนะคะ เป็นศาลาพักตรงนี้เอาไว้นั่งห้อยขาเนี่ยระหว่างน้ำเหมืองเนี่ยน้ำเหมืองมาเต็มเลยค่ะ ก็เย็นสบายมากๆเลยนะคะ ช่วงนี้นันจังก็จะมานั่งอ่านหนังสือตรงนี้นะคะ มานั่งทำการบ้านอะไรตรงนี้นะคะ ค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย